สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประวัติเหรียญหลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวงนะครับ ปี 2537 ออกวัดมฤคทายวัน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ประมาณปีพุทธศักราช 2537 นะครับ หลวงพ่อไพโรจน์วัดห้วยมงคล ได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อทองศุข รุ่นย้อนยุคนะครับ ปีพุทธศักราช 2498 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านนะครับ คือหลวงพ่อแพรววัดตโนดหลวง วัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้ไปบูรณะวัด และก่อสร้างเสนาสนะนะครับ ในวัดตโนดหลวง และวัดมฤคทายวัน เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดง เนื้อกระไหลทอง และเนื้อกระไหลเงิน และเนื้อทองแดงผิวไฟ โดยด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อทองศุข ตอกโคโตนะที่สังกติ โดยด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นรูปยัน หลังติดข้างชันลงนะครับ ผงพระกุเกา ผงแร่ และก็ผงว่านต่างๆนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ได้นำไปให้พระเกจิดังๆ ในขณะนั้นนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกมากมาย เป็นเวลานานถึง2 ปีเต็ม และได้ถวายให้แก่วัดมฤคทายวัน รายนามพระเกจิอาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสก เช่น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจ้า หลวงพ่อพิมพ์วัดวังตะโก หลวงพ่อรวยวัดวังตะโก หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อหวนวัดนิคม หลวงพ่อเฮงหรือหลวงพ่อหวยนะครับ วัดห้วยสายใต้ หลวงพ่อสังงาวัดม่วง หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก หลวงพ่อทองเบิ้มวัดวังยาว หลวงพ่อเกวัดแม่น้ำ หลวงพ่อเมียนวัดหนองข้าวเหนียว หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาด หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง หลวงพ่อผานวัดโปงกระสัง และพระเกจิสายหลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวง และสายเพชรบุรี ในปีพุทธศักราช 2539 นะครับ เพื่อฉลองปีมหามงคลในวโรกาสครบรอบ 50 ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทางวัดมฤคทายวันและกรรมการวัด โดยหลวงพ่อแก้ว เจ้าอาวาสวัดมฤคทายวัน ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ พระผงมฤคทายวัน และเหรียญหลวงพ่อทองศุข ปีพุทธศักราช 2537 หรือที่หลวงพ่อไพโรจน์สร้างถวาย ปลุกเสกในอุโบสถวัดมฤคทายวันในวันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 39 รายนามพระเกจิอาจารย์ ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก เช่น หลวงพ่อเฮง หรือหลวงพ่อหวยวัดห้วยสายใต้ หลวงพ่อหวนวัดนิคม หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาด หลวงพ่อตัดวัดชายนา หลวงพ่อไพโรจน์วัดห้วยมงคล หลวงพ่อแก้ววัดมฤคทายวัน พระเกจิสายหลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวง สายเพชรบุรี สายประจวบคีรีขันธ์ และสายอยุธยา ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็รับฟัง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ